ยิ่งนานนานยิ่งรู้สึก ยิ่งลึกยิ่งปวดใจ เราคือคนที่รักกันไม่ใช่รัก แต่วันนี้ให้เธอใช้ใจ ปากบอกว่ารัก แล้วดูเธอใจ ไม่เคยสบสายตาไม่มองหน้ากันอย่างกับคนไม่คุ้นเคยปากบอกว่ารัก แล้วดูเธอใจ พูดกันวันละคำสองคำบอกตรงๆว่าคนรักกันก็ไม่ทำไม่ทำไม่ทำกันหรอกจำไว้เลย ยิ่งใกล้เธอมากเท่าไร ยิ่งเข้าใจชัดเจน เสียเหลือเกิน ยิ่งนานนานยิ่งรู้สึก ยิ่งลึกยิ่งหวั่นไหว เราคือคนที่รักกันไม่ใช่รัก แต่วันนี้ให้เธอใช้ใจ ปากบอกว่ารัก แล้วดูเธอใจ ไม่เคยสบสายตาไม่มองหน้ากันอย่างกับคนไม่คุ้นเคยปากบอกว่ารัก แล้วดูเธอใจ พูดกันวันละคำสองคำบอกตรงๆว่าคนรักกันก็ไม่ทำไม่ทำไม่ทำกันหรอกจำไว้เลย แต่เรานั้นรักกันไม่ใช่รัก
You are listening to Radio in Thailand.
เราเป็นไงก็เพิ่งรู้เมื่อตอนโดนเธอทิ้ง ไปไม่เป็นจริงๆเรา อาการไม่น่าไว้ใจ คิดจะลืมคนใจร้ายแต่มันก็ไม่หายวันทั้งวันก็ยังวุ่นวาย ลืมเธอไม่ได้สักที เธอบอกให้ทำใจ อีกเดี๋ยวก็เริ่มชิน คนทั้งที่ได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้หรอกเธอ ไม่เจอกันฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝัน เพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนะไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาช้ำฉัน มันเหงาแทนกันรู้ไหม รูปที่เราเคยถ่ายไว้ใส่กล่องโยนมันทิ้ง ลืมนะลืมจะลืมทุกสิ่ง แต่มันก็ยังเสียดาย เธอบอกให้ทำใจ อีกเดี๋ยวก็เริ่มชิน คนทั้งที่ได้ยินยิ่งฟังยิ่งปวดใจ ไม่เหงาไม่รู้หรอกเธอ ไม่เจอกันฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝันเพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนะไม่รู้เท่าไร เอาไหมมาลองแลกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาช้ำฉัน มันเหงาแทนกันรู้ไหม ไม่เหงาไม่รู้ว่าเธอ ไม่เจอกันอย่างฉัน หลับตาก็หนาวพอตื่นก็ฝัน เพ้อถึงเธอทุกวัน เจ็บนะไม่รู้เท่าไร เอาไว้มาลองเลิกกัน ให้เธอปวดร้าวมาเจ็บมาช้ำอย่างฉัน มันเหงาแทนกันรู้ไหม นั่งตื่นจนเช้ายังเศร้าในฝันอย่างฉัน ช่วยเหงาแทนกันได้ไหม
และนี่คือสองเพลงที่จบไปนะคะเหงาแทนกันรู้ไหมค่ะหนึ่งงานจากพ่อแพงด้วยแล้วก่อนนั้นนะคะหนึ่งงานจากหนุ่มต้นนั่นเองเรายังรักกันไม่ใช่หรออย่างที่บอกนะคะ ว่าวันนี้เราจะมีสัมภาษณ์สดๆเลยกับหนุ่มต้นแล้วก็สาวพ่อแพงด้วยและตอนนี้นะคะนี่ ต้อนรับสวัสดีทั้งคู่เลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ต้อมนะไม่เจอกันตั้งนาน
โอ้สวัสดีมากเพิ่งเพิ่งได้ข่าวเพิ่งเจอกันเมื่อวาน
เมื่อกี้นี้เข้าเข้ามาในบูธนะคะคุณผู้ฟังมี
เอาเหรอ
อ่า
การมาทะเลาะกันอยู่ในบูธ
ไม่ได้ทะเลาะครับผมเขาเป็นการว่าพี่น้องมันก็ต้องนิดนึงเป็นการทักทายทักทายครับ
เขาเรียกว่าเจรจา
อ๋อเป็นการทักทาย
อาจจะยังไม่ชินอาจ
อ๋อ
นี่เป็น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 หนุ่มผู้ที่เสียสละมากเลยนะเอาหูฟังใส่
จะไม่ชินอ่า ถูกต้องครับก็เนี่ยน้องครับหูดีไง ก็อยู่ในบ้านหูตึงบ่อยๆเดี๋ยวมาใส่มันยิ่งอาจจะยิ่งกว่าเดิมอาการออกอะไรเงี้ย
อ๋อคือดี ใช่ อ่า
พี่ต้นแฟนคลับเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้พ้นจากแฟนคลับก่อนนะ
นี่
ทำไมครับ
คือตอนนี้นะคะแฟนคลับข้างนอกเยอะมากๆเลยทีเดียวคุณผู้ฟังแทบจะถล่มบูธของเราเข้ามาอยู่แล้วนะใจเย็นๆนิดนึงนะเอาพูดถึงอัลบั้มนี้บ้างดีกว่าทั้งคู่เลยได้ชื่ออัลบั้มนี้มีส่วนช่วยคิดไหมทั้งคู่เลย
อืม
อ่า
อ่า
อาแพงก่อนเลย
อ่าพ่อแพงก่อนเลยค่ะ
คือหนูไม่ได้คิดชื่อว่า Independent แต่แบบว่าบอกเขาว่าเอออยากเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเป็นตัวเองเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า
อ่าแปลว่าอะไร
อิสระ
independent
ก็คืออิสระในการดำเนินชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ อ่าแล้วแล้วพอได้ชื่อแบบนี้แนวทางในการทำอัลบั้มออกมานี่เป็นอิสระแบบที่ตัวเองคิดไว้ไหม
อ๋อ อืม
คือรู้สึกว่าจะทำเพลงอะไรออกมาก่อนด้วยซ้ำอะค่ะเพราะว่าเหมือนกับเราดูทั้งทั้งในในตัวอัลบั้มเป็นแนวอย่างนี้อย่างนี้แบบไหนที่จะเหมาะในอัลบั้มแล้วก็เข้ากับตัวบุคลิกของศิลปินมากที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ทางพี่หนุ่มก็ตั้ง Independent
อ่
เลย
อืม
าอ่าแล้วของต้อนล่ะ
ใช่
อิสระจากคนฟังด้วยนะ
<laughs>
อ่าของต้นก็เป็น The Destination ครับ
ค่ะ
The Dead
The Destination
The Dead
อ่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ
Final Final The Destination เอาไม่ใช่นะมันหนัง
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่า
ก็ The Destination ของต้นมันก็คือจุดหมายปลายทางอะครับก็
อ่ะ
ค่ะ
อืม
คือจุดหมายปลายทางความฝันนั่นเองก็คือเรามีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องมาตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยจนวันนี้มันก็เราได้ทำตรงนี้แล้วมันก็เหมือนเป็นจุดหมายก้าวแรกของเราที่กำลังจะเดินต่อไป
อืม
เอ
อ่า
อ่าไม่เอาพูดพูดอ่ามีความ
อ มีความคิดที่ดี
เป็นคำคมตบ
คิดที่ดี